หลังจากสวมชุดตัวตลกต้องคำสาปนายหน้าขายบ้านคนหนึ่งก็เริ่มเปลี่ยนร่างเป็นปีศาจกินคนสุดสยอง clown ทุกคนเบื่อไหม เวลาที่กำลังดูคลิปเพลินๆแล้วดันมีโฆษณามาขัดจังหวะ วันนี้ผมขอแนะนำ YouTube Premium ในราคาเพียง 19 บาท การสมัครก็ง่าย เพราะสามารถใช้อีเมลตัวเองได้เลย จะปิดจอดูคลิป ฟังเพลง ก็ทำได้ต่อเนื่องแบบไม่มีสะดุด สามารถล็อกอินได้ทุกอุปกรณ์ มีแอดมินคอยดูแลตลอด 24 ชั่วโมง นอกจากนี้ทุกคนก็ยังสามารถฟังเพลงผ่าน YouTube Music ได้แบบฟรีๆไปอีก ยังไม่หมดแค่นั้น เพราะเพียงสมัครวันนี้ ทุกคนก็จะได้รับ VIU ได้ดูซีรีส์เกาหลีได้แบบเพลินๆไปอีก 1 เดือน คุ้มขนาดนี้ไม่สมัครไม่ได้แล้ว ใครที่สนใจก็สแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอ หรือแอดไลน์ไปที่ @cat4k ได้เลย แล้วอย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเรานะครับ ในวันเกิดของลูกชายที่ชื่อแจ็ค เมกได้จัดงานปาร์ตี้ธีมตัวตลกให้ลูกชาย เพราะแม้เขาจะยังเด็ก แต่เขาก็ชื่นชอบตัวตลกมาก เมกจ้างตัวตลกมืออาชีพมาสร้างความสนุกสนานให้กับงาน แต่ชายคนนั้นกลับไม่มา และโทรมายกเลิกหลังงานเริ่มแล้ว เมกไม่รู้จะทำอย่างไรดีจึงโทรหาเคนสามีของเธอ เขากำลังซ่อมแซมบ้านหลังหนึ่ง ในฐานะนายหน้าขายบ้าน เมื่อเคนรู้ว่าตัวตลกจะไม่มา เขาจึงเริ่มหาชุดที่พอจะใช้แทนได้ เขาเจอกล่องเก็บของที่มีชุดตัวตลกอยู่ครบชุด เคนจึงใส่ชุดนั้นไปสร้างสีสันให้ลูกชายในงาน หลังงานจบ เคนก็พาแจ็คเข้านอน แล้วกลับมานั่งคุยกับภรรยาที่โซฟา เมกที่ตื่นเต้นบอกให้เขาถอดชุดออก เพราะเธอมีเรื่องเซอร์ไพรส์จะบอกเขา แต่ก่อนเธอจะกลับมา เคนก็เผลอหลับไปสักก่อน เช้าวันต่อมา เมกปลุกเคนให้พาแจ็คไปโรงเรียน เพราะเขากำลังจะสาย เคนอาจจะจำเป็นต้องใส่ชุดตัวตลกไปประชุมด้วย เคนพยายามปฏิเสธ แต่พอลูกสายแล้ว เขาจึงจำใจต้องยอม ระหว่างที่แจ็คกินกาแฟ เคนก็เข้าไปล้างหน้าที่ห้องน้ำ แต่แม้แจ็คพยายามขัดสีบนหน้ามากแค่ไหน สีพวกนั้นก็ไม่ยอมหลุดออกมา เมื่อไม่มีเวลาเหลือ เคนจึงพาแจ็คไปโรงเรียน แล้วไปที่บ้านอีกหลังหนึ่งที่ดูแลอยู่ เมื่อไปถึง เคนก็เริ่มคุยกับพนักงานที่มารื้อพรม แต่พอเขาแต่งเป็นตัวตลกจึงไม่มีใครจำเขาได้ หลังแนะนำตัว เขาก็พาพนักงานเข้าไปข้างใน แล้วเข้าไปในห้องน้ำเพื่อจะลบเครื่องสำอางอีกครั้ง แต่ไม่ว่าจะทำยังไงสีก็ยังไม่ยอมหลุด เคนพยายามดึงวิกและจมูกออก แต่มันกลับไม่มีชิ้นไหนถอดได้เลย เขารู้สึกทรมานและพยายามถอดชุด แต่ไม่ว่าจะใช้แรงมากแค่ไหน มันก็ไม่สามารถถอดออกได้ เขาหยิบใบมีดจากลิ้นชัก และพยายามตัดชุดออก แต่กลับทำให้ข้อมือตัวเองเป็นแผลลึกแทน หลังจากพันแผล เคนก็ไปหยิบเลื่อยขนาดเล็กแล้ววางไว้ที่หน้าอก เขาพยายามใช้เลื่อยตัดชุด แต่สิ่งที่ได้กลับมาคือเลื่อยนั้นกลับพัง โดยที่ชุดไม่ขาดเลย เคนหมดความอดทนและกลับบ้าน เมื่อเห็นว่าสามียังอยู่ในชุดตัวตลก เมกก็ถามว่าเหตุอะไรเขาถึงยังไม่ถอดมันออก เคนเล่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นให้เธอฟัง แม้จะไม่เชื่อ แต่เมกก็หยิบเครื่องมือแพทย์ออกมาช่วย เธอพยายามดึงลูกบอลแดงที่จมูกออก แต่บอลนั้นกลับติดแน่น จนเนื้อของเคนหลุดออกมาด้วยพร้อมกัน ในขณะที่เขากรีดร้องด้วยความเจ็บปวด สุนัขก็กินลูกบอลตัวตลกนั้นเข้าไป เมกก็สังเกตว่าหนังศีรษะของเคนกลายเป็นส่วนหนึ่งของวิกไปแล้ว เมื่อแจ็คเดินเข้ามา เมกจึงต้องพาเขาเข้านอนและปล่อยเคนไว้คนเดียว เคนไปโรงพยาบาล แพทย์ช่วยพันแผลให้เขา แต่เมื่อกลับบ้านเขาก็รู้สึกหิวผิดปกติ แม้จะกินเค้กและอาหารอื่นๆ แต่ท้องของเขาก็ยังร้องไม่หยุด เช้าวันถัดมา เมกตื่นขึ้นและพบว่าครัวถูกรื้อกระจัดกระจาย พร้อมโน้ตจากสามี เขาจะไปสืบหาต้นตอของเรื่องนี้ ที่บ้านหลังที่เขาพบชุดตัวตลก เคนโทรหาเลขา เพื่อขอดูประวัติผู้เป็นเจ้าของบ้านหลังนั้น แต่ในระหว่างคุย เขาก็สังเกตเห็นว่ากล่องใส่ชุดตัวตลกนั้นมันถูกล่ามโซ่เอาไว้ เคนตัดสินใจไปดูเอกสารเอง เมื่อไปถึงออฟฟิศ เขาก็นำแฟ้มเอกสารไปเปิดอ่านที่ร้านกาแฟ เขาพบว่าเจ้าของเดิมของชุดนั้นคือมาร์ตินคาวสัน ซึ่งเสียชีวิตไปแล้ว ระหว่างคิดว่าจะทำยังไง เคนก็เห็นเด็กชายคนหนึ่งที่จ้องเขาอยู่ ท้องเขาเริ่มร้องอีกครั้ง แม้จะเพิ่งกินอาหารไปไม่นาน เมื่อไม่รู้ว่าจะหันหน้าไปทางไหน เคนจึงไปที่ร้านขายชุดฮาโลวีน เขาได้เบอร์โทรศัพท์ของชายที่มีนามสกุลเดียวกับมาร์ติน เคนโทรหาและพูดเรื่องชุดตัวตลก แต่ชายคนนั้นกลับมีท่าทางหวาดกลัว และขอร้องว่าอย่าไปยุ่งกับชุดนั้น เมื่อเคนบอกว่าเขาใส่ชุดนั้นไปแล้ว ชายคนนั้นก็รีบบอกที่อยู่ และบอกให้เขามาที่บ้านของเขาในทันที เมื่อไปถึงเคนก็ได้พบกับเบิร์ดข้าวสารซึ่งเป็นพี่ชายของเจ้าของชุดเดิม หลังจากแนะนำตัว เบิร์ดก็ชวนเคนดื่มชา และเล่าความเป็นมาของชุด เขาและน้องชายสร้างมันขึ้นมาให้ตัวตลกคนหนึ่ง เคนถามว่าเขาจะถอดชุดออกได้ยังไง เบิร์ดเริ่มเล่าถึงตำนานของตัวตลก เบิร์ดเล่าว่าตัวตลกนั้นแท้จริงมันคือสิ่งมีชีวิตในตำนานที่มีผิวขาวและจมูกแดง มันอาศัยอยู่บนภูเขาน้ำแข็งที่หนาวเหน็บเพื่อความอยู่รอด มันจะล่อลวงเด็ก5 คนให้เข้าไปในถ้ำและกินเด็กคนหนึ่งในแต่ละเดือนของฤดูหนาว เรื่องราวนี้ถูกลืมเลือนไปตามกาลเวลา ภาพของตัวตลกกลายมาเป็นสิ่งที่เด็กๆรัก ทันใดนั้น เคนก็เริ่มรู้สึกเวียนหัว เขาถามเบิร์ดว่าทำไมต้องเล่าเรื่องเหล่านี้ ก่อนที่เขาจะหมดสติลง หลังจากนั้นไม่นาน เคนก็ตื่นขึ้นมา เบิร์ดบอกว่าน้ำชาควรจะทำให้เขาหลับนานกว่านี้ เบิร์ดเผยว่าหนทางเดียวที่จะหยุดคำสาปของปีศาจได้ คือการตัดชิ้นส่วนร่างกายออกทีละส่วน เมื่อได้ยินแบบนั้น เคนก็ตกใจ และพยายามดิ้นจนหลุดจากเชือกแต่ทันใดนั้นเองเบิร์ดก็ฟันเขาด้วยมีดขวานจนมีดฝังเข้าไปในบ่าเคนที่เดือดดาลดึงมีดออกมาจากตัวเองแล้วเหวี่ยงกลับไปหาเบิร์ดเขาพุ่งเข้าใส่และแย่งปืนของเบิร์ดมาได้เคนถามว่าเบิร์ดตั้งใจจะทำอะไรเบิร์ดตอบว่านั่นไม่ใช่ชุดมันคือผิวหนังของปีศาจเคนไม่เข้าใจความหมายของคำพูดนั้นเคนขับรถกลับบ้านแล้วเล่าเรื่องทั้งหมดให้เม็กฟังพร้อมบอกให้เธอแจ้งตำรวจเขายังเล่าถึงบาดแผลที่เบิร์ดฝากไว้บนบ่าและบอกว่าเบิร์ดคิดว่าเขากำลังจะกลายเป็นปีศาจเคนขอร้องภรรยาไม่ให้บอกใครเพราะทุกคนจะคิดว่าเขาบ้าแต่เขากลับไม่รู้เลยว่าครอบครัวของเม็กก็นั่งอยู่ด้วยและได้ยินทุกอย่างพ่อตาของเขาไม่เชื่อและถามว่าเคนมีปัญหาอะไรเขาบอกให้ลูกสาวออกห่างจากเคนเพื่อพิสูจน์ว่าเขาพูดจริงเคนจึงพาทุกคนไปดูเบิร์ดซึ่งถูกขังไว้ในรถสิ่งนี้ทำให้ครอบครัวคิดว่าเคนจับผู้ชายบริสุทธิ์ไว้เมื่อน้องชายของเม็กพยายามดึงวิกตัวตลกออกเคนก็เผลอบิดแขนเขาจนหักเหตุการณ์นี้ทำให้เม็กและแจ็คที่มองผ่านหน้าต่างตกใจมากเพื่อไม่ให้ลูกเมียหวาดกลัวไปมากกว่านี้เคนจึงตัดสินใจพาเบิร์ดไปส่งที่สถานีตำรวจแต่ระหว่างทางเคนก็เริ่มเปลี่ยนร่างนิ้วมือและนิ้วเท้าของเขายืดยาวผิดธรรมชาติเบิร์ดที่เห็นดังนั้นจึงรีบคว้ากุญแจมือมารัดคอเคนมันทำให้รถเสียการควบคุมและพุ่งชนกำแพงหลังอุบัติเหตุเคนก็ออกจากรถโดยที่ไม่เป็นอะไรเลยเขาดึงเบิร์ดออกมาจากรถและถามว่าทำไมถึงทำแบบนี้แม้จะบาดเจ็บเบิร์ดก็บอกกับเคนว่าต้องจบทุกอย่างลงด้วยตัวเองก่อนที่มันจะสายเกินไปเบิร์ดก็หมดสติทันใดนั้นเองเคนก็เห็นรถอีกคันจอดอยู่มีเด็กสองคนอยู่ข้างในรถท้องของเคนก็เริ่มร้องเขาเข้าสู่สภาวะหลอนจนวิ่งหนีเข้าไปในป่าที่แคมป์ไกลๆเด็กชายคนหนึ่งกำลังล้างจานเมื่อได้ยินเสียงท้องร้องดังขึ้นไกลๆเด็กก็มองไปรอบๆแล้วได้เจอกับเคนเขาถามเด็กชายว่ามีอะไรให้กินไหมด้วยความดีใจเด็กชายที่เป็นลูกเสือจึงหยิบคุกกี้จากกระเป๋าออกมาให้แต่ทันทีที่เข้าใกล้เคนคว้ามือของเด็กชายและกัดนิ้วมือของเขาในคำเดียวรุ่งเช้าวันถัดมาเมกไปหาครูใหญ่ที่โรงเรียนเธอขอร้องไม่ให้เคนมารับแจ็คหลังจากล่ำลาลูกชายเธอก็จากไปแต่โคตันและเพื่อนๆที่เห็นเมกหอมแจ็คก็เริ่มล้อเลียนและกลั่นแกล้งเขาหลังจากได้ลิ้มรสเนื้อมนุษย์ครั้งแรกเคนก็พบว่าฟันเดิมของเขาเริ่มหลุดร่วงเขาหลบไปซ่อนในบ้านที่ยังไม่มีคนอยู่เมื่อไขประตูเข้าไปเขาก็ได้เจอกับเด็กชายคนหนึ่งที่เริ่มพูดคุยกับเขามันทำให้ท้องของเขาร้องอย่างหนักแม้จะหิวมากแต่เคนก็ขอให้เด็กชายถอยห่างจากเขาเคนขังตัวเองในห้องและนั่งอยู่หน้าประตูเขาพยายามข่มความอยากกินมนุษย์ของตัวเองที่บ้านเมกพยายามควบคุมสุนัขที่คลั่งหลังจากกินจมูกตัวตลกเข้าไป ทันใดนั้นเอง เธอก็ได้รับโทรศัพท์จากสามี เขาบอกว่าเขาเสียใจกับทุกอย่างที่เกิดขึ้น และพูดว่านี่คือหนทางเดียวเท่านั้น หลังจากวางสาย เคนก็หยิบปืนขึ้นมา เพื่อจะจบทุกอย่างลงด้วยตัวเอง แต่หลังจากหมดสติไปไม่กี่วินาที เขากลับฟื้นขึ้นมา เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เมื่อรู้ว่าไม่สามารถจบทุกอย่างได้ด้วยวิธีนั้น เขาก็ไปซื้อเลื่อย และอุปกรณ์อื่นๆจากร้านขายวัสดุก่อสร้าง เคนเริ่มวางแผนใหม่ เขาสร้างเครื่องมือลักษณะคล้ายกับดัก โดยใช้เก้าอี้ตั้งไว้ระหว่างเลื่อยสองตัว เขาตั้งใจจะโยนตัวเองลงศีรษะก่อนให้เลื่อยตัดทะลุ เขานั่งอยู่สักพัก และพยายามรวบรวมความกล้า แต่เมื่อเอนตัวไป เขากลับล้มไปด้านข้าง และชนเลื่อยจนล้มลง ในจังหวะนั้น เด็กชายที่เขาเจอก่อนหน้านี้ เปิดประตูเข้ามาดู แต่กลับโดนเศษใบเลื่อยกระเด็นใส่และล้มลงแน่นิ่ง แม้เคนจะรู้สึกผิด แต่ไม่นาน ท้องของเขาก็เริ่มร้อง เขายอมรับมื้ออาหารประหลาดนี้เป็นครั้งแรก ในขณะนั้นเมกมาถึงบ้านและเริ่มไขประตูเข้าไป เคนรีบบอกว่าเธออย่าเปิด เมกพยายามพูดกับเขาด้วยความอ่อนโยน เธอแค่อยากพาเขากลับบ้าน เมื่อเคนไม่ตอบ เมกก็บอกว่าเธอต้องการเขา เมกเผยว่าเธอกำลังตั้งครรภ์นั่นคือสิ่งที่เธอตั้งใจจะบอกในคืนที่เขาใส่ชุดตัวตลก เมื่อได้ยินแบบนั้น เคนก็เปิดประตู แต่ในห้องใต้ดิน มันกลับเหลือเพียงโครงกระดูกของเด็กชายเท่านั้น อดีตนายหน้าขายบ้านสารภาพกับเมกว่าเขากำลังเปลี่ยนไป เคนขอให้เธอใส่โซ่ตรวนรัดเขาไว้ และห้ามปล่อยเขาออกมาเด็ดขาด เมกที่สับสน เริ่มค้นหาความจริง เธอเปิดหนังสือของเบิร์ดอ่าน และพบภาพพาดหัวข่าวเกี่ยวกับพี่น้องข่าวสัน พร้อมภาพของเบิร์ดที่ใส่ชุดตัวตลก เธอไปหาเบิร์ดที่โรงพยาบาลเพื่อถามความจริง แต่เขากลับบาดเจ็บหนักจนพูดไม่ได้ เบิร์ดเขียนลงในสมุดว่าเคนอยู่ที่ไหน และผมเป็นคนเดียวที่ช่วยเขาได้ เมกไม่ยอมบอก เบิร์ดจึงขอร้องว่าอย่าไว้ใจเคน เมื่อเมกแสดงภาพที่เธอเจอ เบิร์ดก็เริ่มมีอาการตื่นตระหนก จนพยาบาลต้องเชิญเธอออกจากห้อง เมกตัดสินใจไปยังบ้านที่เคนเจอชุดตัวตลก เธอพบกล้องตัวหนึ่ง ที่หันไปยังเก้าอี้ที่มีโซ่ตรวน ขณะที่เธอกำลังตรวจสอบวิดีโอ แจ็คที่นั่งอยู่ที่โรงเรียนก็ร้องไห้เพราะคิดถึงพ่อ โคลตันมาหาเขา และเริ่มพูดจากลั่นแกล้ง รวมถึงเอากาวป้ายมือไปทาหน้าแจ็คด้วยความโกรธ แจ็คกัดมือของโคลตันและวิ่งหนีกลับบ้านก่อนเวลาเลิกเรียน เมื่อถึงบ้าน แจ็คก็เรียกหาแม่ เขาได้ยินเสียงพ่อ แจ็คลงไปในห้องใต้ดิน แจ็คเข้าไปใกล้ และเล่าเรื่องที่โคลตันรังแกเขา ที่บ้านของเบิร์ด เมกยังคงดูวิดีโอ เธอตัดสินใจเอากล้องกลับบ้าน ระหว่างนั้นเพื่อนของเธอก็โทรมา และบอกว่าเธอไปถึงโรงเรียนเพื่อรับแจ็คแต่เขาไม่อยู่ เมกรู้สึกหวาดหวั่นว่าแจ็คอาจจะอยู่ในห้องใต้ดิน จึงรีบกลับบ้านทันที แต่เธอก็พบว่าแจ็คยังปลอดภัยในห้องนั่งเล่น เธอถามว่าทำไมเขาถึงกลับก่อนเวลา และพ่อของเขาอยู่ที่ไหน อีกฟากหนึ่งโคลตันกำลังเล่นเกมกับเพื่อนๆเมื่อเห็นเงาของใครบางคนอยู่ด้านหลังเขาก็บอกเพื่อนว่าเหมือนมีคนเข้ามาแล้วหยิบไม้กระบองคู่มาเตรียมตัวป้องกันเมื่อเดินไปหาต้นเสียงเขาก็เจอเคนในสภาพครึ่งคนครึ่งปีศาจเพื่อนที่อยู่ในสายเริ่มพูดถึงเหตุการณ์ที่โคลตันเคยทำกับแจ็ครวมถึงแผนที่จะทำร้ายแจ็คในวันรุ่งขึ้นเมื่อได้ยินแบบนั้นตัวตลกในเงามืดก็กระโจนใส่คอของโคลตันและจัดการเขาอย่างโหดเหี้ยมขณะนั้นเองเมกก็กำลังเก็บของเพื่อจะพาลูกชายออกจากบ้านเธอสังเกตเห็นว่าสุนัขที่เคยกินจมูกตัวตลกของเคนหนีออกจากกรงและดุร้ายผิดปกติสุนัขกระโจนใส่เมกทันทีแต่โชคดีที่เบิร์ดปรากฏตัวและช่วยจัดการมันได้ทันเมกช็อกเมื่อเห็นสุนัขของตัวเองต้องจบชีวิตลงเบิร์ดต้องปลอบเธอเขาเริ่มเปิดเผยความจริงทั้งหมดเกี่ยวกับชุดตัวตลกเบิร์ดบอกว่าเขาเจอชุดนี้โดยบังเอิญจากสินค้าในร้านของเขาซึ่งส่งมาจากประเทศไอซ์แลนด์มันอยู่ในสภาพสมบูรณ์ยิ่งกว่าชุดใดที่เคยเห็นมาเขาขายชุดนี้ให้กับคณะละครสัตว์และตัดสินใจสวมมันเพื่อไปแสดงให้เด็กๆที่โรงพยาบาลซึ่งเป็นที่ทำงานของน้องชายมาตินหลังจากนั้นไม่นานคำสาปก็เริ่มส่งผลมาตินให้คำสัญญาว่าจะหาทางช่วยเขาให้ได้เบิร์ดเล่าว่าหลังจากได้ยินคำสัญญานั้นเขาก็หมดสติไปหลายวันเขาตื่นขึ้นมาอีกครั้งโดยไม่มีชุดนั้นอยู่บนตัวคำสาปถูกถอนออกในขณะเดียวกันมาตินที่ตกอยู่ในภายใต้คำสาปกลับนำเด็กผู้ป่วย5คนจากโรงพยาบาลและมอบมันให้กับปีศาจเมื่อปีศาจพอใจมันก็ถอดชุดออกจากเบิร์ดและปล่อยให้เขารอดชีวิตหลังจากนั้นเบิร์ดก็ใช้เวลาหลายปีหาทางทำลายคำสาปมาตินคอยปกป้องชุดนั้นไว้จนวันสุดท้ายของชีวิตเมกบอกว่าสามีของเธอไม่มีทางกินใครได้แน่นอนแต่เบิร์ดกลับโชว์นิ้วมือของเด็กลูกเสือที่เคนเคยกัดขาดให้เธอดูเพื่อป้องกันไม่ให้มีเหยื่อเพิ่มเขาจึงถามว่าเคนอยู่ที่ไหนในตอนนั้นเองแจ็คก็เดินเข้ามาและบอกว่าพ่อกำลังไปหาโคลตันเมื่อรู้แบบนั้นเมกก็รีบพาแจ็คไปส่งที่บ้านพ่อของเธอแล้วขับรถออกไปโดยไม่อธิบายอะไรเมื่อถึงบ้านของโคลตันทั้งคู่ก็ไม่พบเคนมีเพียงศพของเด็กชายที่ถูกจัดการไปแล้วเมกนึกถึงสถานที่ที่อาจเป็นเป้าหมายถัดไปและคิดถึงร้านอาหารเด็กแห่งหนึ่งเธอรีบขับรถไปที่นั่นเมื่อไปถึงเธอก็บอกให้เบิร์ดรออยู่ในรถแล้วสัญญาว่าจะพาสามีของเธอมาให้ในร้านอาหารเด็กชายคนหนึ่งกำลังคลานเข้าไปในอุโมงค์ของเล่นเพื่อหาแต่น้องชายที่หายไปขณะที่เขาคลานต่อไปเขาก็เห็นคราบเลือดและรอยมือเต็มไปหมดเขาไม่รู้สึกกลัวและพยายามตามหาน้องต่อไปสุดท้ายเขาก็ได้พบกับเคนในสภาพที่กลายเป็นปีศาจเต็มตัวมันกำลังจะจัดการกับน้องชายของเขาพี่ชายรีบเบี่ยงเบนความสนใจของปีศาจเพื่อให้น้องชายหนี เขายอมที่จะเป็นเหยื่อและถูกจัดการเสียเอง เลือดของเขาไหลลงมาทางสไลเดอร์ จนผู้ปกครองคนอื่นๆเห็น และเริ่มแตกตื่นจนวิ่งหนีกันเจ้าระวัน เมกกำลังตามหาเคน เธอถูกเบิร์ดดึงเข้าไปในห้องครัว เขาแสดงรอยเลือดบนพื้นให้เธอดู แล้วชี้ทางไปยังที่อยู่ของปีศาจ เคนที่ยังคงมีสติบางส่วนถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น เมกบอกว่าพวกเขามาเพื่อเขา ขณะที่ทั้งสองกำลังพูดคุยกัน เบิร์ดก็โผล่มา และพยายามฟันหัวเคนด้วยขวาน การโจมตีทำให้ปีศาจกลับมามีชีวิต เคนกำลังกลายร่างอีกครั้ง เขาพุ่งเข้าใส่เบิร์ดและเกือบจัดการเขาได้ แต่เมกก็เข้ามาห้ามไว้ทัน และขอร้องว่าอย่าทำแบบนี้ ปีศาจบอกเธอว่ามันเหลือเด็กอีกเพียงคนเดียว ถ้าเธอไม่ยอมมอบมันให้เขา แจ็คจะกลายเป็นเหยื่อรายสุดท้ายทันใดนั้นเอง ตำรวจบุกเข้ามาในร้านอาหาร เบิร์ดถูกจับกุมในฐานะผู้ต้องสงสัย ที่ด้านนอก เมกโทรหาพ่อของเธอ และขอให้พาแจ็คหนีไปไกลๆ ระหว่างที่คุย เมกก็เห็นเด็กหลงทางคนหนึ่ง เมกรีบวางสาย และอุ้มเด็กขึ้นมา แต่ไม่นาน แม่ของเด็กคนนั้นก็ปรากฏตัวขึ้นและรับลูกกลับไปด้วยความสับสนและไม่รู้จะทำอย่างไร เมกจึงกลับไปที่รถและเปิดวิทยุฟัง มีเด็กสาวคนหนึ่งมาเคาะกระจกร้องขอให้เธอไปส่ง เมกไม่อยากที่จะพลาดโอกาส จึงรับเด็กคนนั้นขึ้นรถและขับออกไป ระหว่างทางเมื่อเด็กหญิงหลับ เมกก็พาเธอไปยังสถานที่ที่ปีศาจนัดไว้ เมื่อถึงที่หมาย เมกก็ปลุกเด็กหญิงให้ลงจากรถ แต่เธอกลับหวาดกลัวและเคาะกระจกเพื่อร้องขอให้เธอพากลับเข้าไป ในขณะนั้นตำรวจคนหนึ่งก็เดินมาหาเมก เมกรู้สึกสับสนว่าทำไมปีศาจยังไม่ปรากฏตัว และในที่สุดเธอก็รู้ได้ว่าปีศาจได้ไปหาแจ็คแล้ว เมกรีบขับรถย้อนกลับไปข้ามเมือง และพยายามโทรหาพ่อแม่ของเธอระหว่างทาง แต่เขากลับไม่รับสาย เธอแน่ใจว่าปีศาจไปที่บ้านแล้ว เมื่อไปถึงเมกก็พบพ่อของเธออยู่ที่นั่น เธอเริ่มเล่าเรื่องทั้งหมด แต่ยังไม่ทันที่จะอธิบายจบ ปีศาจก็ปรากฏตัวและจัดการพ่อของเธออย่างโหดเหี้ยม ขากรรไกรของเขาก็หลุดออกจากใบหน้า เมกที่เห็นพ่อของตัวเองถูกจัดการต่อหน้าต่อตา จึงรีบวิ่งหนีไปที่โรงรถ เธอรีบคว้าค้อนเหล็กขนาดใหญ่มาเตรียมรับมือ ในขณะนั้นแจ็คก็เดินลงบันไดลงมา เมกรีบส่งสัญญาณให้ลูกชายกลับขึ้นไป เมื่อแจ็คขึ้นไปแล้ว ปีศาจในร่างเคนก็ปรากฏตัวขึ้น เมกใช้ค้อนฟาดเข้าใส่ใบหน้าของมันเต็มแรง แต่ถึงอย่างนั้นปีศาจก็ยังไม่ยอมล้ม มันแย่งค้อนออกจากเธอ และตรึงขาเธอไว้กับตัวรถ มันเริ่มพยายามจะฉีกหน้าท้องของเธอ เพื่อดึงลูกที่อยู่ในครรภ์ออกมา เมกตะโกนเรียกให้แจ็คหนี ลูกชายรีบวิ่งไปยังประตูหลังบ้าน แต่มันกลับถูกล็อกอยู่ เขาไปซ่อนตัวในใต้บันได เสียงปีศาจคำรามขณะตามหาแจ็ค เมกที่แม้จะเจ็บหนัก แต่ยังมีแรงฮึดก็คว้ามีดขึ้นมา แล้วแทงเข้าไปในตัวของปีศาจหลายครั้ง เธอแทงไปที่ลำคอของมัน เลือดพุ่งออกมา แต่นั่นก็ยังไม่พอจะหยุดมันได้ ปีศาจกัดเข้าที่หัวไหล่แล้วเหวี่ยงร่างของเธอกระแทกตู้จนสลบ เมื่อเธอหมดสติ ปีศาจก็เริ่มเดินหาแจ็ค มันพบที่ซ่อนของลูกชาย แต่บริเวณนั้นกลับแคบเกินไป มันเดินจากไปชั่วคราว แจ็คที่คิดว่ามันยอมล้มเลิกจึงพยายามคลานออกจากที่ซ่อน แต่ปีศาจกลับมาพร้อมอิฐและปิดทางออกเอาไว้ มันทำลายบันไดและพยายามจะคว้าแจ็คออกจากช่องด้านบน เมกฝืนขึ้นมาได้ทันเวลา เธอคว้าโซ่และคล้องคอมันไว้ เธอรัดมันจนแน่นจนปีศาจแทบขาดใจ ขณะมันพยายามจะเอื้อมมือไปหาแจ็ค โซ่ก็บีบรัดอย่างแรง จนหัวของมันเกือบหลุดออกมา ปีศาจอ่อนแรงลงอย่างเห็นได้ชัด เมกคว้าค้อนอีกครั้ง และพร้อมจะปลิดชีพมัน ในวินาทีสุดท้าย เคนในร่างปีศาจก็พูดขึ้นมา เขาขอร้องให้เมกช่วยเขาราวกับยังมีจิตสำนึกหลงเหลืออยู่ เมกที่ยังเชื่อว่าเขาอาจรอด จึงหันไปขอให้แจ็คหยิบหนังสือและโซ่มาเพิ่ม แต่แจ็คกลับปฏิเสธ และพูดว่านั่นไม่ใช่พ่อของผมอีกแล้ว เมื่อรู้ว่าทุกอย่างไม่ได้ผล ปีศาจก็กลับมาโจมตีอีกครั้ง แต่ทันใดนั้นเอง เมกก็ฟาดค้อนใส่มันอย่างแรงจนหัวของมันขาดกระเด็น เลือดหลากสีสาดกระจายเต็มพื้น เมกร้องไห้และสวมกอดลูกชาย พร้อมกล่าวขอโทษเขาด้วยน้ำตา แต่ปีศาจกลับยังไม่ตาย มันคว้าขาของแจ็คไว้ในวินาทีสุดท้าย เพื่อช่วยลูกชาย เมกจึงใช้มือดึงเส้นประสาทเส้นสุดท้าย ออกจากคอของปีศาจ ร่างของมันเริ่มละลาย เหลือไว้เพียงหัวของเคนและชุดตัวตลก หลังจากเหตุการณ์ทั้งหมดตำรวจก็เริ่มการสืบสวน และนำข้าวของทั้งหมดของเคนรวมถึงชุดตัวตลก ซึ่งนั่นก็หมายความว่ามันยังไม่ใช่จุดจบของตัวตลกปีศาจนี้ และเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงแค่นี้ครับ